หนุ่ม กรรชัยเตือนกระทิง-บอลอย่าทำแบบนี้กับประชาชนซึ่งล่าสุดในช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแสกระทิงเปิดใจถ้าผิดจริงผมจะออกจากวงการไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้นี่เป็นบทเรียนของผมผมโทษตัวเองไม่ได้โทษใครถ้าผมผิดผมไม่รู้จริงๆว่าเขาโกงสิบสี่คนของผมผมก็แค่บอกเพื่อนว่าได้อะไรเสียอะไรผมไม่เคยหนียอมรับเป็นคนแนะนำตอนแรกเชื่อว่าได้เงินจริงๆผมผิดเองที่ไม่ได้ศึกษาให้ดีผมคิดน้อยเกินไปในตอนนั้นยืนยันไม่เคยชวนใครมาลงทุนตอนนั้นกระทิงคิดว่าลงไปแล้วได้เงินปันผลจริงๆขาดทุนนิดหน่อยเลยไม่ได้แจ้งความทั้งนี้กระทิงบอลพร้อมยอมรับผิดหากมีหนึ่งในผู้เสียหายก็คือดาวไลน์แจ้งความเอาผิดทั้งบอลกระทิงได้พูดในรายการโหนกระแสว่าเป็นผู้เสียหายเพราะสุดท้ายไม่ได้เงินเช่นกันตั้งแต่สามปีก่อนไม่แจ้งความตอนนั้นเพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวและหนุ่ม กรรชัยได้พูดเตือนในฐานะรุ่นพี่ไม่ใช่ในฐานะพิธีกรในรายการซึ่งหนุ่ม กรรชัยได้บอกว่าพูดในฐานะพี่ไม่ใช่พิธีกรการที่คุณไม่ได้แจ้งความเมื่อสามปีก่อนเป็นเพราะพวกคุณเองที่เลือกไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองในวันนั้นรู้ไหมว่ามันมีผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าวันนั้นคุณเลือกที่จะเดินออกมาแจ้งความคุณจะเป็นกระบอกเสียงกระบอกใหญ่ให้กับสังคมและผู้เสียหายในคดีนี้ไม่ได้มีแค่คุณสองคนบางคนถึงกับต้องจบชีวิตไปต่อไม่ได้บางคนไม่มีเงินรักษาตัวเองแล้วก็ไม่มีทางสู้กับองค์กรนี้ดาราเวลาต้องการเรตติ้งออกมาทำได้ทุกอย่างแต่เวลาประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือกลับเงียบกริบไม่มีใครออกมาสักคนขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ